อืม เอาเรื่องเอาเรื่อง พอละ
พอละพอละพอละเดี๋ยวข้างบ้านด่า
พอละ พอละ
พอละพอละ
อุ้ยแต่ part สวยอ่ะ
จะเป็นเป็นตอ
part สวยเอา ตก
ร้อนอ่ะ
อื้อหือ
ฮะ
สวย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 อืม
จ้าปะ
แต่ผมชอบล้อนะ
ล้อล้อแสนแปด จริง
เท่าไหร่นะ
แสนแปด ล้อโวลเลซิ่งแกมไลท์
เอาไหมคุณเอส
มันเป็นโวลเลซิ่งตัวแกมไลท์ไง
โอ้
แล้วก็ยางนี่เส้นละสองหมื่นกว่าบาท
อ่าไม่อยากจะถามนะแต่ท่อแบบ
ท่อเดิม เดิมโรงงาน
เดิมเดิมโรงงานมาเสียงอย่างนี้เลย
เสียงนี้เลยถ้าเป็นท่อซิ่งนะโอ้โหอยู่ไม่ได้ ดังแบบโคตรดัง
<laughs>